ที่สำคัญที่สุดคืออะไร เราได้หลักฐานมาเป็นกองเลยพิสูจน์หลักฐาน เพราะว่ากระโปรงของกระติก มีคราบเลือดน้องแตงโมเข้ากันได้กับน้องแตงโมแต่กระติกไปออกรายการโหนกระแสไปดูได้เลย บอกว่าเลือดเนี่ยเกิดจากเสื้อแตงโม ไม่ใช่กระโปรง แต่ผลนิติ วิทยาศาสตร์ของพถ.ตรวจพบคราบเลือดกระติกของน้องแตงโมที่กระโปรงด้านหน้าจะบอกว่าน้องแตงโมมีประจำเดือน ประจำเดือนมันต้องอยู่ด้านตูดไม่ใช่อยู่ด้านหน้า แต่ของกระติกกระโปรงที่เลือดน้องแตงโมอยู่ที่ด้านหน้า ไม่ใช่เกิดจากประจำเดือนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นี่ชัดไหมครับ กระติกมีคราบเลือดน้องแตงโมอยู่ที่กระโปรงด้านหน้าไม่ใช่ที่เสื้อหรือที่ด้านหลังอย่างใดดังนั้นจะบอกว่าเลือดนี้เป็นประจำเดือนของน้องแตงโม ตำรวจทำไมไม่ขยายผลนะครับว่า เลือดนี้เก่าหรือใหม่ เอาละ มันไม่ใช่เพียงแค่นี้ พี่น้องประชาชนครับ ในอู๊ดเนี่ยนะอู๊ด NBC นะหรืออู๊ดเพื่อนของ บอล NBC นะครับ มีการเนี่ยไปถอดใบพัดเรือ เจตนาไม่เจตนาไม่รู้ระดับเซียนอู๊ด NBC ผู้เชี่ยวชาญอู๊ดเนี่ย CBS เนี่ย ไปถอดเรือ ที่จะมีการจำลอง โดย อาจารย์ของเอง อาจารย์ดิเรกธนานนท์วิวาท ซึ่งเป็นผู้บัญชาการพถ.ปัจจุบันที่เป็นที่ปรึกษามั้ง นี่เป็นอาจารย์ผมเองนะสอนผมกับมืออาจารย์ดิเรกธนานนท์วิวาทเนี่ยที่เป็นคนคุมคดีแตงโมเนี่ย ถูกสั่งห้ามยุ่ง คดีน้องแตงโม พี่น้องประชาชนคิดดูนะครับว่า อาจารย์ผมเนี่ย อาจารย์ดิเรกธนานนท์วิวาทเนี่ย เป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านพิสูจน์หลักฐานมือหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มีครูบาอาจารย์ก็คือ คุณธวัชชัยมิ่งวิสัยสุขก็เป็น อดีตผู้การพถ.มือหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่นเดียวกัน นี่อาจารย์ดิเรกนี่เป็นอาจารย์ผมนะ อาจารย์ธวัชชัยก็เป็นอาจารย์ผมนะในการสอนพิสูจน์หลักฐาน คิดดูว่า ได้มีการคุยกับผมหลายเรื่อง เมื่อ3 ปีก่อน ดังนั้นกระโปรงกระติกเนี่ย ทำไมตำรวจหรือพถ.ไม่ขยายผลต่อว่า ไอ้บัตรเลือดเนี่ยของกระติกเนี่ย มันเกิดก่อนเกิดหลัง เบิร์นผลพถ.เนี่ย เขาให้มาเขาบอกที่เนี่ยบอกว่าพบเลือดกระติก ที่กับพบเลือดแตงโมที่กระโปรงกระติกเข้าได้กับน้องแตงโมแค่นั้นเองเขาไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมามากกว่านั้น เราได้เห็นการทำปูสกายของเรือลำที่เกิดเหตุ นะครับ เขาเรียกอลูมิเนียม test ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกอลูมิเนียม test แต่ เนื่องจากเรือลำที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ มีการใช้ระบบปูสกายในการสาดหาคราบเลือดเขาเรียกสารเรืองแสง ผมร้อง ตำรวจให้มีการตรวจใหม่ ร้องอัยการให้มีการตรวจใหม่ ไม่มีใครทำให้ ไม่เป็นไร3 ปีที่ผ่านมาไม่ว่ากัน ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า มีอัยการหนึ่งท่าน ที่ทำคดีน้องแตงโม เป็นอัยการศาลสูง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาเรียกว่าอัยการศาลสูง ภาคหนึ่ง อัยการท่านนี้ ท่านเป็นคนตรงมาก เรียกว่าตรงเหมือนไม้บรรทัด ท่านเชื่อเหมือนผมว่า น้องแตงโมถูกฆาตกรรม ท่านถูกสั่งให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ท่านก็ไปสั่งให้ตำรวจทำอย่างนั้นอย่างนี้ สอบเพิ่มเติมอย่างนั้นอย่างนี้ ตำรวจไม่ทำ ท่านเลยตัดสินใจ ย้ายตัวเองออกจากภาคหนึ่ง มาอยู่ส่วนกลาง3 ปีผ่านมา ผมได้พูดคุยกับท่านอัยการ ว่า ทำไมถึง ตรงเป็นไม้บรรทัดแบบนี้ ท่านถามผมว่าอัจฉริยะวันนี้เขาไปทำลายหลักฐานไปหมดแล้วเหรอ ผมบอกว่าท่านครับ ผมยังมีหลักฐานอีกเยอะยังไม่ได้เปิด วันที่DSI ขอเชิญท่านมาสอบปากคำ ต้องรบกวนท่านมาให้ ความรู้ด้วยนะครับ ท่านรับปากนะครับว่าจะมาให้ข้อมูลกับDSI ในการทำคดีน้องแตงโมเมื่อ3 ปีที่แล้วครับพี่น้องประชาชนครับ ดังนั้นเนี่ย พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ตำรวจออกหมายจับ คนสำคัญระดับสส ที่สนามบินด้วย และไปให้การใหม่บอกว่าเข้าใจผิด ไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน เจรตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบตามคำร้องของผม พบว่ามีการล้มคดีเกิดขึ้นจริง มีการทำคดีผิดปกติจริง แต่ตัดรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9ออกเพราะว่าเป็นเพื่อนกับคนสอบของเจรตำรวจแห่งชาติ วันนี้10 เรื่องส่งเรื่องไปที่เจรตำรวจแห่งชาติ เงียบไปกับสายลมและแสงแดด ผมก็ไม่รู้ว่าพลตำรวจเอกกิรติพันเพชรอยู่ยังไง ปล่อยให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นแบบนี้ ไม่มีการสนใจติดตามผลไม่มีความสนใจที่จะปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันของตำรวจ ไม่มีการ เลือกปฏิบัติเอางี้ว่ามีการเลือกปฏิบัติว่าคนนี้ควรจะให้พักราชการคนนี้ควรจะให้ออกจากราชการคนนี้ มีการเลือกปฏิบัติเลยครับผมถามหน่อย ถ้าเป็นพวกท่านท่านไม่ทำเลยนะครับถ้าเป็นพวกบิ๊กโจ๊กท่านทำหมด หรือจะเป็นพวกคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับท่านท่านทำหมดเลยครับผมถาม ด้วยการตั้งคำถามถึงพลตำรวจเอกกิตติพันเพชรในฐานะที่รู้จักกันอยู่ ท่านเลือกวิธีปฏิบัตินะครับผมถามหน่อย วันนี้สังคมตำรวจ มันย่ำแย่มากแล้ว ที่เห็นจริงๆในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ทำงานเป็นชิ้นเป็นอัน ที่ต้องชื่นชมอย่างมากคือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2แล้วก็กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2โดยพี่ยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ร่วมกับพลตำรวจโทธีรชัยชำนาญหมอพลตำรวจตรีธีรชัยชำนาญหมอ ยอมไปกินนอนกับลูกน้อง ตะเข็บชายแดนคลองลึก อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ไปจับกุมสแกนหน้าบัญชีม้าทุกวัน จับเสร็จพาไปประจานพาไปชี้ที่เกิดเหตุว่ารอดออกทางช่องทางไหนไปช่องทางธรรมชาติไปยังปอยเปต แล้วมาทำประวัติขยายผล จับกุมดำเนินคดีอาญา จับกุมผู้นำพา ไปนอนกินกับลูกน้องเป็นเดือนๆใช้เงินส่วนตัวของตัวเอง ในการ ทำงานเพื่อประชาชนไม่ให้ตกเป็นเหยื่อคอลเซ็นเตอร์ อันนี้คือตำรวจน้ำดีทั้งพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงและพลตำรวจตรีธีรพลชำนาญหมอ กับลูกน้องที่เอ่ยชื่อไม่หมดเพราะว่า อันนี้คือตำรวจน้ำดีที่เห็นการทำงานแล้ว ผมสัมผัสด้วยตัวเอง มาด้วยตัวเอง ไปมาหลายครั้งแล้ว มีความชื่นใจที่กล้าพูดได้เต็มปากว่า นี่คือตำรวจของประชาชน ที่ทำงานปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติ รักษาเกียรติความเป็นข้าราชการตำรวจ จับกุมโดยไม่สนใจว่าจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ใคร ไม่สนใจว่าจะเป็นของนักการเมืองคนไหน จับทุกวันพี่น้องประชาชนเดี๋ยววันไหนผมจะเอาคลิปมาเปิดให้ดู ยุทธการอารัน68ตั้งหัวข้อไว้ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมาก ขณะมีคดีบุกรุกทำลายป่า ที่สาธารณะที่จันทบุรี ทั้งสองคนทั้งยิ่งยศเทพจำนงทั้งธีรพลชำนาญหมอ ผู้การศูนย์สืบทั้งผู้บัญชาการภาค 2ลงพื้นที่ไปเลย ไปดำเนินคดีจับกุมตำรวจที่กระทำความผิด ตำรวจขนบุรีเตือนให้ออกทันที ไม่มีการโยกย้าย ไปไหน นี่คือความเด็ดขาด ที่หาได้ยาก ในประเทศนี้ในชั่วโมงนี้ ผมไม่ได้เยินยอไม่ได้ประจบสพ แต่ผมอยากจะบอกทุกคนว่า นี่คืออาชีพของตำรวจที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี ผมฟังธีรพลชำนาญหมอพูดกับผมบอกว่า ผมเป็นข้าราชการตำรวจ ผมมีเกียรติและศักดิ์ศรีผมเป็นตำรวจมืออาชีพ ผมสงสารประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อคอลเซ็นเตอร์ ผมฟังแล้วผมชื่นใจน้ำตาแทบจะไหล เขาบอกเลยว่า ประชาชนถูกหลอกเนี่ย เขารับไม่ได้เลย มันคือความสูญเสีย เงินจำนวนมากที่เขาเก็บมาทั้งชีวิต ของคนแก่ เขาได้ครูดี ก็คือพี่หวานทัชชัย คนนี้เป็นรองผบ.ตร.ที่เข้าท่า ทำงานปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ คนนี้เข้าท่ารองผบ.ตร.คนนี้เข้าท่า ผมบอกได้เลยว่าเข้าท่า ทำงานปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ทุกวันไม่มีวันหยุด ราชการ ปราบจนกระทั่ง คลองลึกอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ทหารต้องยอมสยบตำรวจ ก่อนหน้านี้ทหารขี่ตำรวจ ตำรวจไปทำการจับกุมบัญชีม้าไปจับกุมพวก นายหน้า ทหารสั่งปล่อย